เรื่องราวใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมีคนไปพบเจอกับหุ่นมนุษย์ปริศนานะครับที่ว่ากันว่าเป็นหุ่นที่นำมาจากร่างของคนที่ถูกฆาตกรรมนะครับเดี๋ยวเราต้องไปฟังกันใน อี พี นี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ่นมนุษย์อันนี้กันแน่และมันเป็นของจริงหรือเปล่าในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนว phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจับมาเล่า อี พี ที่
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ
อี พี นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ลึกลับเหมือนเคยนะคะ
ใช่แล้วเพราะว่าเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยเอ่อเราไปเจอเรื่องราวสั้นๆเรื่องราวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้
อืม
แต่พวกเราเนี่ยอยากจะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันเนาะว่าไอ้เรื่องราวสุดแปลกอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นมนุษย์อย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกเนาะว่ามันเป็นเรื่องราวที่แปลกมากๆเลยแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้ยาวมากเราก็เลยจัดการให้ในวิเคราะห์เคสเนี่ยไปเอาเรื่องราวที่น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเพิ่มเนาะ
ใช่ ใช่แล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปฟังคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยจะเป็นยังไงไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ได้เลยครับ ในปี สองพันสอง นะครับมีคนไปพบกับร่างหญิงตั้งครรภ์เนี่ยที่ถูกจัดแสดงใน Body World นะครับโดยว่ากันว่าร่างของหญิงคนนี้นะครับเป็นร่างของ zhang weijie นะครับซึ่งเป็นนักข่าวชาวจีนนะครับโดยที่เธอเนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับก่อนหน้านี้จางนะครับเธอเป็นผู้ประกาศข่าวชาวจีนที่อยู่ในเมืองต้าเหลียนโดยเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์แอบคบชู้กับ bo xilai ซึ่งเป็นนักการเมืองชื่อดังของเมืองต้าเหลียนนั่นเองนะครับโดยที่ตอนที่เราไปดูมานะครับเขาบอกว่าเป็นผู้ว่าของเมืองแต่ในบางแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่าเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นผู้ว่าหรือเป็นนายกแต่เอาเป็นว่าเธอคนนี้นะครับเป็นภรรยาอย่างลับๆของนักการเมืองชื่อดังคนนี้ละกันหลังจากนั้นนะครับเธอก็ออกมาเปิดโปงว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ภรรยาลับๆอย่างเดียวแต่ว่าเธอนะครับตั้งครรภ์กับ bo xilai คนนี้อีกด้วยนะครับโดยที่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเธอถูกภรรยาหลวงของ bo xilai เนี่ยเล่นงานอย่างหนักนะครับโดยตอนนั้นเองเนี่ยว่ากันว่าภรรยาของ bo xilai เองด้วยความที่ว่าเธอเป็นภรรยาของนักการเมืองชื่อดังนะครับประกอบกับความแค้นที่เธอมีนะครับข่าวลือเนี่ยจึงบอกว่าเธอใช้เส้นสายของเธอนะครับในการหาคนมาสั่งเก็บนางจางคนนี้นะครับซึ่งจากข่าวลือตรงนั้นเองนะครับที่ว่ากันว่านางจางคนนี้เนี่ยเธอถูกคนที่ภรรยาของนาย bo xilai คนนี้เนี่ยสั่งมาเก็บอย่างลับๆโดยเธออ้างนะครับว่าเธอเนี่ยถูกสะกดรอยตามอยู่บ่อยๆจนกระทั่งเหตุการณ์สุดท้ายนะครับที่เธอเนี่ยถูกพบเห็นก็คือในปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเธอเนี่ยหายตัวไปจากโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองต้าเหลียนอย่างลึกลับ และหลังจากวันนั้นนะครับก็ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลย เพียงแต่ว่าคนเนี่ยมุ่งเป้าไปที่นาย bo xilai กับภรรยาของเขาที่อาจจะเป็นคนสั่งเก็บนางจางคนนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคนที่เป็นคนใหญ่คนโตของเมืองนะ สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็เงียบหายไปเลย แล้วไอ้ตรงนี้เองมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับร่างที่ถูกนำมาแสดงใน Body World ข้อแรกนะครับก็คือคนที่ไปพบเจอเนี่ยต่างก็มองตรงกันนะครับว่าร่างผู้หญิงตั้งครรภ์ร่างนั้นเนี่ยที่ถูกจับมานำแสดงนะครับ รูปร่างหน้าตากะโหลกศีรษะ หรือว่าหุ่นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปคล้ายกับนางจางคนนี้นะครับ อย่างแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ก็คือเหมือนกับว่าคนที่รู้จักเธอนะครับไปพบเห็นเข้า ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะไอหุ่นตัวนี้บางทีเนี่ยอาจจะเป็นหุ่นที่ทำมาจากนางจางที่หายตัวไปอย่างลึกลับหรือเปล่า เพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครตามหาตัวนางจางคนนี้เจอนะครับ เธอเนี่ยจู่ๆก็หายตัวไปเลย นั่นจึงทำให้ไม่แปลกใจเลยที่คนเนี่ยจะสนใจว่า เอ๊ะ บางทีหุ่นตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเธอหรือเปล่า ข้อที่สองนะครับก็คือบริษัทที่นำหุ่นมาจัดแสดงในงาน Body World เนี่ยเป็นของบริษัท Von Hagens Plastination Company นะครับซึ่งถูกจดทะเบียนในต้าเหลียน โดยที่มีเจ้าของอย่างนายกุนเทอร์วอนฮาเกนนั่นเองนะครับ โดยที่มีข่าวลือเนี่ยบอกว่านายวอนฮาเกนคนนี้นะครับมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสนิทกับ bo xilai นะครับนั่นทำให้ bo xilai เนี่ยเป็นคนที่อนุมัติในการจดทะเบียนบริษัทวอนฮาเกนแห่งนี้ในเมืองต้าเหลียนนั่นเอง และข่าวลือเนี่ยยังบอกกันอีกนะครับว่าร่างที่ถูกนำมาแสดงใน Body World ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นร่างของคนจีนที่ถูกนำมาจากเมืองต้าเหลียนอีกด้วย นั่นก็หมายความว่าไอ้จากข่าวลือตรงนี้เนี่ยบอกว่าเจ้าของวอนฮาเกนที่จัดแสดง Body World เนี่ยรู้จักกันสนิทชิดเชื้อกันกับ bo xilai คนนี้นะครับ แต่ลูกชายของนายฟอนฮาเกนนะครับก็ออกมาปฏิเสธว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับนาย bo xilai เลย โดยที่พ่อของเขานะครับแค่ไปรับตำแหน่งศาสตราจารย์รับเชิญที่ต้าเหลียน Medical University ที่อยู่ในเมืองต้าเหลียนนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก่อนที่จะมาก่อตั้งบริษัทวอนฮาเกนในเวลาต่อมานั่นเอง และเพื่อนๆก็สงสัยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ นายวอนฮาเกนคนนี้เนี่ยก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ แล้วเขาจะมาก่อตั้งบริษัทแห่งนี้ที่เมืองต้าเหลียนทำไม ถูกไหมครับ ยิ่งถ้าเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับนาย bo xilai เนี่ย เขาจะไปจัดตั้งทำไมที่นั่น จากตรงนี้เอง อันนี้คือส่วนใหญ่มันจะเป็นข่าวลือนะครับ มันจะไม่ใช่แฟกต์ความจริงสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะไม่มีพวกหลักฐานที่ออกมาบอกนะ แต่จากข่าวลือเนี่ยเขาบอกว่าด้วยความที่ว่าประเทศจีนในช่วงเวลานั้นนะครับ ไม่มีกฎหมายในการควบคุมเกี่ยวกับการนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปใช้งานในลักษณะเดียวกับที่บริษัทของวอนฮาเกนเนี่ยนำไปจัดแสดงใน Body World นั่นเอง ดังนั้นเป็นไปได้ว่าข่าวลือที่บอกว่าร่างที่ถูกจัดแสดงใน Body World ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวจีนและเป็นชาวต้าเหลียน ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่นายวอนฮาเกนเนี่ยจะเอามาแต่ร่างของคนจีนที่ถูกอนุมัติโดยนาย bo xilai คนนี้ แต่ตรงนี้เราก็ต้องย้ำนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเอง ซึ่งขั้นตอนที่เขานำร่างพวกนี้มาทำเนี่ยเขาก็มีกฎระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า ต้องทำให้หน้าตามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้สามารถระบุตัวตนได้ว่าร่างที่ถูกนำมาแสดงร่างนี้เนี่ยเป็นร่างของใครโดยที่ไดมอนด์เดานั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อเป็นการให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตแล้วก็เพื่อเป็นการให้เกียรติกับญาติญาติของผู้เสียชีวิตนั่นเองนะครับโดยตรงที่บอกว่านางจางคนนี้เนี่ยจะเป็นร่างร่างเดียวกับหุ่นที่ถูกจัดแสดงในงาน Body World ร่างนี้หรือเปล่าเนี่ยมันก็ยังเป็นปริศนานะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีการที่ออกมาบอกว่าเอ๊ะสรุปคือเป็นเธอจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนๆก็อาจจะคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่าแล้วทำไมไม่ลองเอา ดี เอ็น เอ ไปตรวจสอบหรือเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวเธอเนี่ยไปตรวจสอบดูล่ะว่ามันตรงกับนางจางหรือเปล่าเขาก็มีการออกมาบอกนะครับว่ามันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าขั้นตอนกรรมวิธีในการนำเอาร่างของมนุษย์เนี่ยไปทำมาเป็นร่างที่ถูกจัดแสดงใน Body World นะครับมันจะผ่านสารเคมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นนะครับ ดี เอ็น เอ ทั้งหลายที่อยู่ตามตัวของมนุษย์เนี่ยมันก็จะสลายหายไปจึงทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้แถมทาง Body World เนี่ยยังออกมาโจมตีพวกแหล่งข่าวต่างๆนะครับที่ออกมาลือกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ไปเอาร่างของนางจางมาแต่เป็นร่างของชาวต่างชาติโดยที่พวกเขาเนี่ยยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าร่างนี้ไม่ใช่ร่างของนางจางคนนี้แน่นอนนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ชัดนะว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นนางจางเนี่ยหายไปไหนรวมไปถึงร่างของผู้หญิงตั้งครรภ์คนนี้เนี่ยมันก็ดูคล้ายกับนางจางอย่างมากเลยที่เธอเนี่ยหายตัวไปในช่วงที่เธอตั้งท้องในลักษณะที่เหมือนกับหุ่นตัวนี้เลยทีเดียวนะครับพูดง่ายๆคือมันก็ดูเหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันนั่นแหละแต่ในเมื่อทางบริษัทวอลทาเก้นเนี่ยออกมาบอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำก็ไม่มีใครไปทำอะไรได้เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยมีหลักฐานในการเล่นงานพวกเขาหรือว่าสืบเสาะหาเรื่องราวนี้ได้เลยทำให้เรื่องราวนี้นะครับก็ยังเป็นปริศนาต่อไปว่านางจางคนนี้เธอหายตัวไปไหนและเป็นคนคนเดียวกันกับหุ่นมนุษย์นี้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสนะครับว่าเอ๊ะไอบริษัท Body World นี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงและพวกเขาเนี่ยเอาหุ่นมนุษย์พวกนี้มาจากไหนนะครับไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสได้เลยครับ
ต่อไปเนี่ยฝนก็จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ Body Worlds กันนะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว Body World เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ เพราะว่าจากที่ไดมอนด์ได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเขามีการคาดการณ์หรือว่ากันว่านะหญิงสาวที่หายตัวไปอย่างปริศนาเนี่ยจู่ๆก็กลับมาเป็นส่วนหนึ่งในนิทรรศการ Body World ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกันว่ามันคืออะไร โดย Body World เนี่ยถ้าพูดให้มันดูเข้าใจง่ายมากที่สุดเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองนึกถึงนิทรรศการอย่างหนึ่งนะที่เขาได้มีการจัดแสดงของต่างๆ แต่อันนี้เนี่ยแทนที่จัดแสดงของ แต่กลายเป็นว่ามาจัดแสดงชิ้นส่วนของมนุษย์ หรือว่าร่างของมนุษย์แทน โดยชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆ หรือระบบต่างๆเนี่ยจะถูกรักษามาเป็นอย่างดี แล้วก็มีการจัดตั้งชูโชว์เหมือนกับเป็นของอย่างหนึ่งเลยแหละ โดยทุกชิ้นส่วนเนี่ยจะผ่านกระบวนการรักษาที่มีชื่อว่า plastination พอผ่านกระบวนการนี้เนี่ยมันจะทำให้อวัยวะเหล่านั้นสามารถที่จะเก็บรักษาไว้ได้อย่างยาวนาน ว่ากันว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีอย่างหนึ่งเลยแหละ นั่นก็คือการเอากายวิภาคไปผสมผสานกับเคมีโพลิเมอร์สมัยใหม่ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตมากๆในการเก็บรักษาหรือว่าการสตาร์ฟชิ้นส่วนมนุษย์นะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยนิทรรศการนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีการจัดขึ้นมาหลายครั้งในแต่ละประเทศนะ มันก็มีมายาวนานสักพักนึงแล้วแหละ แต่นิทรรศการนี้เนี่ยก็ใช่ว่าใครจะเห็นด้วยนะ เพราะมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะผิดหลักจรรยาบรรณหรือศีลธรรมเยอะแยะมากมาย รวมถึงมีคนตั้งคำถามนะว่าต้นตอของอวัยวะที่เอามาเนี่ยเป็นของใครกันแน่ และเจ้าตัวเนี่ยยืนยันที่จะยินยอมให้ทำแบบนี้จริงๆหรือเปล่า แต่ตัวของนายวอนฮากินส์ซึ่งเป็นคนตัวตั้งตัวตีในการจัดนิทรรศการ Body Worlds ในครั้งนี้ เขาก็ได้บอกว่าทุกสิ่งที่เขาเอามาเนี่ยผ่านการอนุญาตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการที่เจ้าของร่างเซ็นยินยอมบริจาคอวัยวะให้กับเขาตั้งแต่ช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือได้รับการบริจาคร่างมาอีกทีหนึ่ง แล้วเขาเนี่ยก็ได้นำร่างเหล่านี้มาทำการชำแหละแล้วก็สตาร์ฟไว้ด้วยวิธีการ plastination แล้วก็เอามาโชว์ในนิทรรศการ แม้ว่าเขาจะพูดปากเปล่าไปแบบนี้เนี่ยมันก็มีหลายคนเหมือนกันที่พยายามที่จะสืบหานะว่ามันเป็นไปตามที่เขาพูดจริงๆหรือเปล่า แต่มันก็มีข่าวแว่วๆออกมาในช่วงของปี สองพันสี่ นะว่าจริงๆแล้วร่างทั้งหมดเนี่ยที่ได้เอามาเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ระบุตัวตนได้อย่างชัดเจนว่ามาจากร่างไหนและเป็นของใครแล้วนอกจากนี้เนี่ยบางร่างหรือบางอวัยวะที่นำมาจัดแสดงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นชาวจีนกันเกือบทั้งนั้นเลยนะ แล้วมันก็ยังมีข่าวลือที่ดังออกมาแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยว่าจริงๆแล้วนายวอนฮากินส์เนี่ยเขาได้รับร่างหรือได้รับศพของมนุษย์จากการบริจาคของคนจีนจากรัฐบาลจีนมาอีกทีหนึ่งเนี่ยว่ากันว่ามีถึงเจ็ดศพเลยที่มันเป็นร่างของคนที่ถูกประหารชีวิตโดยทางการ แล้วเขาเนี่ยก็เอาร่างนั้นเนี่ยมาชำแหละแล้วมาจัดนิทรรศการนะ ซึ่งถ้าหากว่าฟังดูแล้วเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างที่จะมองได้สองมุม มุมมองแรกเนี่ยก็มองว่าร่างนี้เนี่ยทำผิดมาแล้วก็ถูกประหารชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คงจะไม่มีใครต้องการ ดังนั้นการที่นำร่างเหล่านี้มาต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือทำเพื่อให้ความรู้แก่คนมันก็น่าจะโอเค แต่อีกมุมมองนึงเนี่ยเขาก็มองว่าการที่นำศพของคนที่ถูกประหารชีวิตแล้วเนี่ยโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วไม่มีการขออนุญาตของญาติญาติมันจะโอเคหรือเปล่า แล้วมันดูเหมือนกับจะโหดร้ายเกินไปนะ มันก็เลยมีข่าวลือว่ามันมีเหมือนกันที่เอาร่างของคนที่ประหารชีวิตเนี่ยมาทำ แต่ก็มีบางส่วนเหมือนกันที่เอามาแล้วใช้งานไม่ได้ก็มีการส่งกลับประเทศจีนไป มันกรณีนี้เนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าคนจะคิดยังไง นายวอนฮากินส์เนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์ที่ว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของนิทรรศการเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดประสงค์ที่มองไปในเชิงไม่ดีเลยนะ เขาเนี่ยจริงๆอยากจะให้ความรู้กับผู้คนมากกว่า เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นอวัยวะหรือชิ้นส่วนของร่างกายได้อย่างชัดเจนขึ้น จนเกิดความตระหนักที่อยากจะดูแลสุขภาพ หรือดูแลตัวเองให้อวัยวะเหล่านี้เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ โดยการจัดนิทรรศการแต่ละครั้งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการนำเอาอวัยวะมนุษย์เนี่ยมาจัดแสดงอย่างน้อยถึง ยี่สิบห้า ชิ้น ซึ่งจริงๆแล้ว ยี่สิบห้า ชิ้นเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ โดยในนิทรรศการแต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นธีม บางครั้งเนี่ยก็จะแสดงเกี่ยวกับพวกระบบไหลเวียนเลือดหรือหัวใจหรือการทำงานของระบบย่อยอาหาร อันนี้มันก็แล้วแต่ธีมเนาะ นายวอนฮากินส์คนนี้เนี่ยเขาทุ่มเทให้กับนิทรรศการ Body World อันนี้มากๆเลย เพราะเขาเนี่ยมีพนักงานถึง สามร้อยสี่สิบ คนในห้องปฏิบัติการ ห้า แห่ง แล้วแบ่งแยกออกเป็นอีก สาม ประเทศด้วยกันนะ แต่หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่จีน รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเยอรมนี และคีร์กิสถาน ห้องปฏิบัติการแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีการจัดแยกแบ่งหมวดหมู่ตามกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญที่เขาสามารถที่จะจัดหามาได้ โดยห้องปฏิบัติการในจีนก็จะมุ่งเน้นไปที่ตัวอย่างของสัตว์ ก็คือเอาสัตว์เนี่ยมาสตาร์ฟแล้วก็ดูอวัยวะภายใน แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าห้องปฏิบัติการนี้เนี่ยที่เขาพูดเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นฉากบังหน้าเนาะ นั่นก็คือมุ่งเน้นโฟกัสไปที่สัตว์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าที่จีนเนี่ยเขาได้รับร่างมาทำ Body World เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เหมือนกับเป็นการพูดไปเฉยๆว่าเราเนี่ยทำเรื่องสัตว์มากกว่าคน เมื่อเขาได้รับร่างมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการชำแหละนะเพื่อที่จะเอาอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยออกมา แล้วก็ทำการฉีดสารนู่นนี่นั่น แล้วก็ใช้วิธีการ plastination ต่างๆ จนกระทั่งกระบวนการสุดท้ายเนี่ยก็จะนำไปใส่ตู้โชว์ โดยจะแยกชิ้นส่วนกันนะ ว่าโอเคชิ้นนี้เนี่ยมันก็คือระบบอะไรอะไรทำนองเนี่ยก็คือไม่ได้แบบประกอบมาเป็นตัวคนหนึ่งตัวเนาะแต่มันก็จะมีบางนิทรรศการที่มันจะมีการตั้งหุ่นไว้เป็นไฮไลท์เลยก็คือในกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยมีร่างกายมนุษย์เนี่ยมีหลายระบบอยู่ด้วยกัน แต่มักส่วนใหญ่แล้วที่เวลาเขาจะนำเสนอเนี่ยเขามักจะเหมือนกับว่าแยกเป็นชิ้นๆแล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาดูมากกว่า โดยชิ้นส่วนมนุษย์ที่นายคนนี้มีเนี่ยมันก็มีตั้งแต่อวัยวะพื้นฐานที่เขาหามาได้ไม่ว่าจะเป็นหัวใจปอดพวกทารกหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็มีด้วยนะซึ่งอันเนี้ยงงมากๆเลยว่าเขาเนี่ยไปหาชิ้นส่วนพวกนี้มาจากไหนได้ยังไงนะอันนี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ ถึงแม้ว่านิทรรศการนี้มันจะดูค่อนข้างจะแปลกๆแล้วก็ประหลาดนิดนึงเนาะในการที่จะเป็นงานตั้งโชว์อวัยวะของมนุษย์ แต่มันน่าแปลกมากๆที่นิทรรศการนี้เนี่ยกลับได้รับความนิยมจากคนเป็นจำนวนมากเขาว่ากันว่ามีคนเนี่ยเข้าชมนิทรรศการ Body World เนี่ยมากถึง ห้าสิบ ล้านคนเลยทีเดียว โดย Body World เนี่ยได้มีการเปิดตัวครั้งแรกที่โตเกียวนะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็มีพิพิธภัณฑ์และสถานที่จัดแสดงเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ แห่งเลยทีเดียว ซึ่งกระจายไปทั่วทั้งอเมริกาเหนือ ยุโรป และเอเชียอีกด้วยและอย่างที่ฝนบอกว่าการแสดงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันตลอดนะ เขาก็จะมีธีมอย่างเช่น Body World ที่เกี่ยวกับหัวใจ ระบบย่อยอาหาร สมองของคน อันนี้ก็จะมีการจัดเปลี่ยนแล้วก็หมุนเวียนกันไป โดยสถานที่จัดนิทรรศการมันก็จะมีตั้งแต่ในพิพิธภัณฑ์ หรือว่าเป็นบูธ pop-up และตระเวนไปทั่ว แต่มันก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าไปดูได้อยู่ นั่นก็คือจะเป็นนิทรรศการ Body World ที่เป็นแบบตั้งอยู่ตรงนั้นถาวรแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน โดยตอนนี้เนี่ยอวัยวะที่ยังคงจัดแสดงอยู่เนี่ยจริงๆมันก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละที่เขาตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วมันก็ตั้งอยู่ถาวรจนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์นวัตกรรมและเทคโนโลยี เมืองซานโฮเซที่รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยนิทรรศการนี้เนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนร่วมของจอห์นนะแล้วก็แอนอดีตภรรยาของเขา โดยมีการนำเสนอตัวอย่าง plastination ก็คือเรียกแทนอวัยวะที่มีการสตาร์ฟไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะตั้งอยู่ตรงเนี้ยประมาณ สิบ ปีเลย แต่ฝนเนี่ยก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะว่าคือบางแหล่งข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาแค่ทำเลียนแบบก็คือใช้นวัตกรรม plastination เนี่ยเหมือนกับ demo อวัยวะขึ้นมา แต่มันก็มีบางเว็บไซต์อ่ะส่วนใหญ่ที่เขาเขียนว่าจริงๆแล้ว plastination มันก็คือเอาอวัยวะจริงมาฉีดสารเคมีแล้วก็สตาร์ฟไว้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังงงเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นที่จัดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียอันเนี้ยที่มันยังคงตั้งอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันคือของจริงที่ผสมสารเคมีหรือว่าเป็นของที่เขาแบบสร้างขึ้นมากันแน่นะ อันนี้เนี่ยก็น่าจะไปดูด้วยตาตัวเองเหมือนกัน แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมันเป็นยังไงและมันเหมือนจริงขนาดไหน แล้วเรื่องราวของ Body Worlds เนี่ยมันก็จะจบลงที่ประมาณนี้นะ นั่นก็คือจุดประสงค์ของคนทำเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ทำเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนโชว์เหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งอะที่แบบว่าเอาอวัยวะของคนจริงๆมาโชว์เพื่อให้คนเห็นแล้วก็เกิดการตระหนักรู้ อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายให้อวัยวะของตัวเองเนี่ยแข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆจนกระทั่งวันสุดท้ายของเรา แต่มันก็จะมีหลายคนเหมือนกันที่เขามองว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ยมันดูเหมือนเป็นการกระทำที่สุดโต่งเกินไป เพราะด้วยความที่นายวอนทากินเนี่ยเขามีตัวอย่างอวัยวะมากกว่า สองร้อย ชิ้น มันก็เกิดตั้งการตั้งคำถามอยู่ดีว่า แล้วไอ้พวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่นะถึงแม้ว่าในช่วงของปี สองพันเจ็ด เนี่ยตัวของเขาเองก็ได้มีการออกมายืนยันหรือออกมาพูดกับนักข่าวนะว่าเขาได้มีการสั่งกำชับพนักงานกว่า สามถึงสี่ร้อย คนที่เขามีเนี่ยบอกไว้แล้วว่าจะไม่มีการรับร่างของนักโทษประหารชีวิต คือต้องบอกก่อนว่าบริษัทเนี้ยบริษัทแม่ตั้งอยู่ในประเทศจีนเนาะ ดังนั้นคนทำงานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนจีนตัวเขาเองก็จะบอกว่าไม่ให้รับร่างของคนที่ถูกประหารชีวิตมา เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะถูกทางการประหารชีวิตมาหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละ คือเขาไม่โอเคกับการที่เอาคนเหล่านี้เนี่ยมาชำแหละเอาอวัยวะออก มันก็มีข่าวลือออกมาอยู่ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ย นายคนนี้มีร่างเยอะขนาดนี้ได้ มีตัวอย่างขนาดนี้ได้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าไปฮั้วกับทางการจีนหรือเปล่า แล้วก็ไปเอาร่างเหล่านั้นเนี่ยมาศึกษาแล้วก็ชำแหละออกมา มันก็เลยไปโยงกับข่าวที่ไดมอนด์เนี่ยได้เล่าก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้มันก็ยังคงเป็นข่าวลือแล้วก็เป็นมิส t ต r รีที่มันยังไขไม่ได้อยู่นะว่าร่างร่างหนึ่งที่ถูกจัดแสดงอยู่ใน Body World เนี่ยทำไมหน้าตามันเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปในประเทศจีน และถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยลอง search ข่าวเพิ่มเติมแล้วเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่มันก็มีบางแหล่งข่าวที่บอกว่าเธอเนี่ยอาจจะถูกทางการไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ถูกประหารชีวิตไปแล้วก็ได้ ดังนั้นถ้าเธอเป็นหนึ่งในคนที่ถูกประหารชีวิต มีความเป็นไปได้สูงว่าร่างของเธอนั้นเนี่ยจะถูกส่งต่อมาให้บริษัทนี้ และถูกนำไปชำแหละแล้วก็เอามาจัดแสดงไปใน Body World ถ้าส่วนตัวฝนแล้วเนี่ยก็มองว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงนะ แล้วเรื่องราวเนี่ยก็จบลงประมาณนี้
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้
ใช่แล้วนะคะ จริงๆก็อย่างที่ฝนบอกไปเนาะว่าเออเรื่องราวเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าคลุมเครือนิดนึง
อืม
อืมแล้วมันก็พยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มแล้วเพื่อที่จะทำการพิสูจน์นะว่าจริงๆแล้วร่างที่อยู่ใน Body World เนี่ยเป็นเธอคนนี้อย่างคดีที่เดมอนได้เอามาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างที่จะตามสืบกลับไปได้ยากมากๆเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่ร่างของเธอคนนี้คนเดียวแต่ชิ้นส่วนมนุษย์อื่นๆที่อยู่ใน Body World เนี่ยมันก็เหมือนกันคือไม่มีใครที่จะแบบว่ามีอำนาจมากพอในการตามจี้ตามสืบจนเจอจนแบบกระจ่างแจ้งได้ว่าอวัยวะชิ้นนี้เป็นของใครเกิดที่ไหนอืม
ใช่ ก็เลยใน fact ของเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนางจางคนนี้เนาะมันจะหนักไปทางข่าวลือ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันไม่มีหลักฐานในการที่จะมาบอกว่ามันเป็นของเธอเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเขาก็ถูกอ้างว่า
ใช่
ดี เอ็น เอ ของสิ่งที่อยู่ใน Body World ทุกหุ่นทุกตัวเนี่ยมันถูกสารเคมีเนาะตามกรรมวิธีเนี่ยย่อยสลายไป
อืม
จนทำให้ไม่สามารถตามตัวบุคคลเหล่านั้นได้แถมยังมีการดัดแปลงหน้าตาอีกนิดหน่อย
ใช่เพื่อที่จะไม่ให้แบบรู้ว่าอันนี้เป็นของใครค่ะและที่สำคัญก็คืออย่างข่าวการหายตัวไปที่ไดมอนด์ได้เอามาเล่าเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มาจากสำนักงานข่าวของในจีนด้วยนะแต่มันเป็นงานมันเป็นสำนักงานข่าวจีนที่อยู่ที่สหรัฐด้วยดังนั้นก็คือเราไม่สามารถที่จะแบบแทร็กเข้าไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังได้มากกว่านี้แล้วว่าเออจริงๆแล้วในประเทศเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าข้อมูลข่าวสารใดๆรัฐบาลก็ค่อนข้างจะควบคุมไว้ทั้งหมด
อืม ใช่แล้วครับก็อันนี้เราก็หมายเหตุไว้แล้วกันเนาะว่าเรื่องราวนี้เป็นข่าวลือนะครับเราไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีให้บริษัทนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะเพราะว่าเป็นข่าวลือที่คนเขาแบบเอามาพูดคุยกันในอินเทอร์เน็ตเราเห็นว่าน่าสนใจดีเราก็เลยนำเอาข่าวลือนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังเป็นเรื่องราวสั้นๆในวันนี้เนาะ
อืม แต่ว่า part ที่ฝนเล่าอันนี้เรื่องจริงนะคะ
ใช่
อ่าบริษัทที่มีการจัดทำ Body World แล้วก็จัดงานนิทรรศการเนี่ยมีอยู่จริง แล้วที่สำคัญคือจริงๆมันมี Impact จากเรื่องนี้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าฝนเนี่ยจะตัดไปไม่ได้เอามาทั้งหมดนะ แค่อยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่าบริษัทนี้เนี่ยก็คือใครเป็นคนทำ ทำที่ไหน แล้วก็มีสาขาอยู่ที่ประเทศอะไรบ้าง นิทรรศการจะถูกจัดขึ้นที่ไหน แล้วก็ตอนนี้ยังเหลืออะไรอยู่บ้างค่ะ แต่จริงๆเรื่องราวเนี้ยมันมี Impact มากๆเลย ก็คือทั้งในวงการแพทย์ แล้วก็กฎหมาย เพราะว่ากันว่าตัวของเจ้าของบริษัทเองเนี่ยเขามองว่าการเอาอวัยวะมาโชว์มันคืองานศิลปะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยชิ้นส่วนที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยก็เขาจะถูกมองเป็นงานศิลป์ เวลาที่เขาจะส่งข้ามประเทศเพื่อที่จะไปจัดนิทรรศการอีกที่นึงอ่ะ ตรงเนี้ยมันต้องมีการเหมือนระบุอ่ะหรือผ่านผ่านศุลกากรอ่ะ แล้วเขาเขาอ่ะต้องการให้จะแก้กฎหมายให้มองว่าอวัยวะอันเนี้ยเป็นศิลปะ เหมือนกับเป็นวัตถุโบราณอะไรเงี้ย เออ
เข้าใจอารมณ์เหมือนจัดแสดงภาพวาด
ใช่ๆ คือเขาต้องการเบี่ยงให้มันกลายเป็นอีกอันนึง
เออ
แต่ว่าสมาคมนักเรียนแพทย์หรือศาสตราจารย์ดอกเตอร์คนอื่นๆน่ะ เขามองว่ายังไงก็ตามอวัยวะมันก็คืออวัยวะ
ของมนุษย์
มันก็คือของมนุษย์ มันคือชิ้นส่วนของมนุษย์นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใบมรณบัตรใบนู่นนี่นั่น แล้วข่าวล่าสุดที่ฝนได้ไปรื้อมาก็คือ จริงๆมันเคยมีการตรวจสอบแล้วครั้งหนึ่งในช่วงปี สองพันสี่ ว่าทั้งหมดเนี่ยที่คุณเอามาทำเนี่ยเป็นร่างของใครเป็นชิ้นส่วนของใครนะ แต่ก็ไม่รู้เงียบเงียบหาย และจู่ๆมาโผล่อีกครั้งคือช่วงปี สองพันสิบแปด แต่ก็แทร็กกลับไม่ได้อยู่ดีนะ แต่ไอ้ที่ข่าวที่เดมอนเล่าอ่ะฝนว่าจริงๆมันอาจจะเรื่องจริงก็ได้
ใช่เพราะว่ามันก็ประจบเหมาะเกินไป
เพราะ อืม
อืม
ใช่ แล้วน่าแปลกนะที่คนชอบไปดูนะ
คือไอ้อันเนี้ยถ้าใครนึกภาพไม่ออกมันอารมณ์คล้ายๆเหมือนโรงพยาบาลศิริราชใช่ไหมที่เขาจะโชว์แบบพวกร่างของมนุษย์ที่บริจาคเนาะ
อืม อืม
มาแล้วก็เอามาเป็นกรณีศึกษาเช่นคนที่เสียชีวิตด้วยอาการแบบโรคแปลกๆหรือว่าเป็นแฝดที่เกิดมาแล้วก็เสียชีวิตด้วยอาการประหลาดๆอ่ะเขาก็เอามาตาฟไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษาแต่ในกรณีพวกนั้นเขามีการเซ็นยินยอมทุกอย่างเนาะแต่ในของ
ค่ะ อืม อ่า
Body World เนี่ยรู้สึกว่าบางอันก็หาที่มาที่ไปไม่ได้
แล้วชิ้นส่วนของ Body World มันจะต่างกับการสตาร์ฟของในไทยก็คือมันสวยมากและมันเหมือนจริงมากๆเลย ด้วยเทคโนโลยีที่บริษัทนี้ได้คิดค้นขึ้น รวมถึงสารเคมีอะไรใดๆต่างๆ ที่ว่ากันว่ามีการฉีดเข้าไปเพื่อให้แบบเนื้อเยื่อมันฟูขึ้นมา มันให้ให้มันสมจริงที่สุดอะเออ ใช่
มันก็อาจจะเหมือนในหนังสยองขวัญที่เราดูกันไงเขาอาจจะโดนจับทำทั้งเป็นก็ได้ถ้าสมมติแบบเบื้องหลังจริงๆที่เราไม่ได้เห็นนะ
เพื่อความสดใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
เออเคยดูไอ้เรื่องนี้ไหมไอ้อะไร Wax House อะที่มันเป็นจับคนมาทำหุ่นขี้ผึ้งอะ
อ๋อ อ่าๆเคยดูเคยดูอันนั้นก็สยอง
อันนั้นก็โดนจับทำทั้งเป็นไงเออไอ้อย่างนี้ก็น่ากลัวไงอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ามันข่าวลือบางทีก็เป็นข่าวจริงข่าวจริงบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้นมาเพื่อ
เออ
ทำให้ปกปิดอะไรบางอย่างก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้
ใช่
แต่เราเห็นว่าเรื่องราวนี้น่าสนใจเนาะ
ค่ะ
เลยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟัง
อืมใช่แล้วนะคะแต่คิดว่าคงไม่น่ามาจัดที่ไทยหรอก <laughs> เพราะว่าแต่ละประเทศที่เขาจัดเนี่ยจะไปในประเทศที่กฎหมายเขาอนุญาตหรือให้มีการเหมือนกับแปลงสภาพชิ้นส่วนมนุษย์หรือว่าแบบการ
อืม
transfer การอะไรแบบนี้ได้นะ
อืม
แล้วมันก็จะมีอีกข่าวหนึ่งก็คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงไหมแต่ว่าลองไปดูจากแหล่งที่มันน่าเชื่อถือได้เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะบริษัทนี้ก็คือขายชิ้นส่วนด้วยที่ใช้วิธีการแบบ plastination แล้วก็ให้คนที่มีตังเอาไปเปลี่ยนชิ้นส่วนของตัวเอง
อืม
เออมันก็เหมือนกับอวัยวะเทียม
ค้าอวัยวะอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อืมใช่ ใช่
อืม
มันก็ดูเหมือนกับเป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะ คือเอาของคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็มีการใช้วิธีการบางอย่างเพื่อให้มันอยู่ได้นานยิ่งขึ้น แต่บางคนเขาก็เคลมว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันก็คือเป็นสิ่งแปลกปลอมอย่างนึงเนาะ ถึงแม้ว่าต้นกำเนิดมันจะมาจากอวัยวะของคนก็จริง แต่พอมันผ่านสารเคมีอะไรไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่ดี อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะคิดเห็นยังไง แต่เขาว่ากันว่าแบบนี้
ก็เอาเป็นว่าคิดว่าคนที่ดูคลิปของพวกเราเนาะที่อยู่ในต่างประเทศอ่ะน่าจะเคยไป
ไม่แน่
น่าจะเคยไปหนึ่งในสาขาของ Body World ก็มาคุยมาอวดมาโม้กันได้ว่าไปเจอของจริงมามันเป็นยังไงเนาะเพราะพวกเราไม่เคยไปแน่นอนเพราะว่าเพิ่งรู้จากข่าวนี่แหละว่ามันมี
ใช่ แค่เห็นรูปก็สยองแล้ว
เออ แบบลองคิดดิถ้าเราไปถึงเราไปเจอว่าเฮ้ยเรารู้ว่าอันเนี้ยเคยเป็นคนจริงๆอ่ะและที่อยู่เนี่ยก็คือศพเนาะถ้าพูดง่ายๆ
อืม อืมอืม
เออมันก็น่ากลัวพอสมควรเนาะอย่างไอ้ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเราก็ยังไม่กล้าไปเลย
อืมอืมอืม เนี่ยเรายังไม่เคยไปเลย
เออไม่กล้าไปดูพูดจริงๆไม่กล้าไปดู
เออ สยองแต่เขาบอกว่าจุดประสงค์ของการทำ Body World คือให้ทุกคนไปแล้วจะได้แบบเกิดการตระหนักรู้ แล้วแบบอยากจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
โอเคก็อย่างที่น้ำมันบอกไปนะครับว่าใครที่เคยไปเนี่ยก็ไหนมาลองมาโม้กันหน่อยซิหรือใครที่เคยไปแบบเที่ยวที่ศิริราชก็ได้อะไหนมาเล่าให้ให้พวกเราฟังกันหน่อยเนาะเพราะพวกเราจะได้เผื่อแบบเออถ้ามันไม่น่ากลัวมากวันหลังลองแวะไปดูเออ
ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยประมาณนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยต้องรอติดตามเลย
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะลาไปเพื่อนอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe เหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ